ความสุขของท่าน คืออะไรคะ นึกออกไหม ซึ่งความสุข ของเราแต่ละคน มันอาจจะไม่เหมือนกัน มีความ รัก กับสิ่งนั้น มีความชอบกับสิ่งนั้น ซึ่งไม่แปลก ที่จะไม่เหมือนกัน แล้วก็ไม่เป็นอะไรเลยค่ะ ที่ความสุขของเรา มันจะไม่ได้ดูอลังการ อย่างตัวโค้ชเองอะ ความสุขของโค้ช เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในทุกๆวันนะคะ เป็นสิ่งที่เราเจอ ทุกวัน มันดูธรรมดาธรรมดา แต่มันสุขสงบมาก ไม่ว่าจะเป็น ทานได้ นอนหลับได้ ฉันยังหายใจเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์ใดๆ ฉันมีความสุข กับเรื่องง่ายๆ มีความสุขกับเรื่องเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน มันรู้สึก เห็นคุณค่าค่ะ ของสิ่งที่ได้มา แต่ก่อน อาจจะยังไม่เท่านี้ แต่จริงๆมันก็เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อ6ปีที่แล้ว ก่อนหน้านั้นอีกสิ 7 ปี 8 ปี วนเวียนนะคะ อยู่กับโรงพยาบาล ก็อยู่วัดจัดงาน งานสีดำเนาะ อยู่โรงพยาบาลนะคะ วิ่งเข้าออก ดูคน สำคัญของโค้ช ถัดๆกันมาเลยอะ แต่ละคน จริงๆคลิปเนี้ยเมื่อคืนโค้ชทำไว้ แต่โค้ชไม่ได้เสียบไมค์ เราเสียงมันเบามาก ก็เลยมาทำใหม่ ความรู้สึกมันยังคงเหมือนเดิมเลย คือรู้สึก ซาบซึ้ง รู้สึกรักตนเองมากค่ะ รู้สึก แค่มีตัวเองอะ คนเนี้ย ก็รู้สึกว่าเราโชคดีจัง เราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ เราฝึกฝนนะคะ เรียนรู้ที่จะมีมุมมอง ในการมองเห็นทุกปัญหา ว่ามันมีเหตุผลดีๆ ได้เรียนรู้ และมองเห็นสัจธรรมแห่งความเป็นจริงหลายอย่างมาก แค่เราเป็นเราในทุกๆวันและทำ ทุกสิ่งได้ มันโอเคมากๆค่ะ แค่ โค้ชอยู่กับตัวเอง โค้ชก็มีความสุข แค่โค้ชอยู่ที่บ้านเนี่ย ไม่ได้ไปไหนเลย มีอะไรอยู่ที่สามารถทานได้แล้วออกมาทานหรือ ระหว่างนั้นเปิดดูโค้ชชอบดูอัปปาก้า <laughs> น้องแมว น้องหมา น้องนก สัตว์อะไรต่างๆ อย่างเงี้ยเนาะ แล้ววันที่ ครูปูเป้จุฑามาศครูทางด้านจิตวิญญาณโค้ชบอกว่า บางครั้งแค่เห็นใบไม้ร่วงก็มีความสุข โค้ชมีโมเมนต์นั้นแล้วก็เข้าใจ แค่มองไปอะค่ะ ส่วนน้อยๆข้างห้องทำงานที่บ้านโค้ชเนาะ เห็นใบไม้ไหว เห็นนกบินเข้ามา กระรอกเดินไปเดินมา เห็นผีเสื้อบินเข้ามา มันก็รู้สึกว่ามันมีความสุขอะขอบคุณ รู้สึกขอบคุณธรรมชาติเหลือเกิน ที่มีสิ่งนี้ ไปมามันนึกขอบคุณ ทุกความอุดมสมบูรณ์ที่เราได้รับ แม้มันเป็นเรื่องที่ ผู้นั้นทำให้เราอยู่บ่อยๆหลายท่านเลย แต่ตอนนี้ ทยอยจากไป โดยเฉพาะ จากได้ พูดได้ไหมเนี่ย อย่าปิดกั้นคลิปโค้ชนะ ในหลายๆสิ่งหลายอย่างเรารู้สึกซาบซึ้งนะคะ รู้สึกซาบซึ้งของการได้รับ ได้เรียนรู้ ได้สูญเสีย มันรู้สึกขอบคุณทุกตัวละครเลยอะในวันนั้นที่เราอาจจะเศร้าเสียใจ มีแต่คำถามว่า ทำไมต้องทำร้ายฉันแบบโน้นแบบนี้ ทำไมต้องหักหลังฉัน ทำไมต้องโกหกฉัน ทำไมต้องหลอกฉันเนาะ ในณเวลาที่มันเกิดเรื่อง แต่พอผ่านการฝึกฝนขัดเกลาพัฒนาตนเองค่ะ พัฒนาจิตวิญญาณ ฝึกจิตทำสมาธิปัญญาภายในมันเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องกับการที่เขาได้ออกมาทำงานทำภารกิจ ไม่ว่าจะเป็น อาชีพการงานเนาะ แล้วก็สิ่งที่มามอบให้ทุกท่านกับทุกช่องทางและสิ่งที่เราเป็น มันทำให้รู้ว่า ตระหนักรู้มากขึ้น ว่าเขาเหล่านั้นน่ะ เป็นคนที่เราต้องขอบคุณ เพราะเขา ยินดีที่จะเป็นตัวละครร้ายๆรับบทร้ายๆ เพื่อผลักดันเราอะค่ะ เข้าสู่เส้นทาง จริงๆที่เรากำหนดไว้ Soul Mission Soul Plan ที่โค้ชพูดบ่อยๆ วันนี้ ลองมาดูกับตัวเองนะว่าความสุขของเรามันคืออะไร มันเป็นแบบไหนไม่มีผิด ไม่มีถูก แค่เรากล้าชัดเจนกับสิ่งที่เราเป็น ที่เราต้องการ ที่เรารู้สึก ทุกท่านคะ มันไม่มีใครรู้จักเรา ได้ดีที่สุด เท่ากับตัวเราเองค่ะ คนคนนี้เขาไม่ได้หวังอะไรเลย เขาหวังเพียงแค่ ให้คนคนนี้ รักตัวเอง กล้าชัดเจนกับทุกสิ่งที่ต้องการ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตนเอง เดินเข้าสู่หนทางที่จะนำพาตนเองเข้าสู่ความอิสระ อย่างแท้จริง ให้คนคนนี้ตัวเราเองเนี่ยค่ะ จดจำตนเองได้ เข้าสู่พลังงานเดิมแท้ เชื่อมกับจิตเดิมแท้ตนเองได้ จะได้รู้ว่าความรักมากมาย ความอุดมสมบูรณ์มากมาย ความสุขสงบมันอยู่ภายในตัวเราเอง อย่างที่โค้ชบอกแค่อยู่กับตัวเองเราก็มีความสุขแล้วอะ มันรักทุกอย่างที่เป็นตัวเอง ทุกด้านนะ เวอร์ชั่นก่อนที่จะขัดเกลาพัฒนาตนเองเป็น the best of version เวอร์ชันที่ดีที่สุดนะวันนี้ปัจจุบันเนี่ย โค้ชก็รัก วันนี้อยากให้ทุกท่านหันกลับมาพิจารณา รักตนเองให้มากขึ้นทุกแง่มุม พอเรารักตัวเองเราเป็น ทีมเดียวกันนะคะ ด้านไหนที่เราขัดเกลาพัฒนาต่อยอดได้ เราก็จะทำ และไม่ว่าเราจะเผชิญกับอะไร เจอเรื่องราวที่เราตีค่าว่ามันโหดร้ายมากๆ หรืออุปสรรคนานา เราก็จะผ่านไปได้หากเราเป็นทีมเดียวกับตัวเอง การรักตนเองเนี่ยแหละค่ะ คือพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ ทำให้เราเชื่อมั่นแล้วก็ไว้วางใจในตนเอง ไว้วางใจความดีงาม หากสิ่งไหนมันเป็นประโยชน์สูงสุดกับเรา และเอื้อประโยชน์ต่อผู้อื่น สิ่งนั้นจะเกิดขึ้น หน้าที่ของเราวิวัฒน์ค่ะ โลกภายในให้สวยงาม สมบูรณ์ และ จักรวาล พลังงาน จะจัดสรรโลกภายนอกทุกสิ่งทุกอย่างให้เรา วันนี้เรามีความสุขกับตนเองหรือยังคะ สร้างความสุข ด้วยตัวเอง พึ่งพาตนเองได้หรือยังคะ ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร แต่อยู่กับเราเอง อยู่ภายในนี้ เราเป็นแบบนั้นหรือยังคะ พอใจกับสิ่งที่มี สิ่งที่เป็น มีความสุขภายใต้ข้อจำกัดที่มี ไม่ว่าตอนนี้ความฝัน ความหวัง ปณิธานของเราอาจจะยังไม่ได้สำเร็จ เป็นไปในแบบที่ตั้งเป้าไว้ แต่เราก็มีความสุขในทุกๆวัน หรือยังคะ อยากให้เป็นแบบนั้น หากเริ่มรักตนเองได้เมื่อไหร่ จนยกระดับ รักไร้เงื่อนไขได้ ทุกๆท่านจะเป็นแบบที่โค้ชบอกเลย ลองทำด้วยตัวเองดูนะคะ เพราะของแบบนี้เป็นปัจจตัง ผู้ทำผู้ปฏิบัติผู้สร้าง จึงเป็นผู้ได้รับ